นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมา สัมพุท ธัสสะ สัมปจิตชามินาสังสิโมพรหม จะมหาเทวาสัพเพยะขาปลายันติ พรหมจะมหาเทวา อภิลาภังภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมหาอุนะโมพุทธายะ วิรัตโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ สัมปจิตชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิลาทายโย วิลาโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาหิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะ อุนะโมพุทธายะ วิลาทายโย วิลาโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาหิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหม จะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ สัมปจินชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจินชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะ อุนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหมจะมหาเทวาสัพเพยะขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจินชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุ ทายะ วิลาทายโย วิลาโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิลาทายโย วิลาโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหม จะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมาอาอุนะโมพุทธ ยะ วิลาทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ สัมปจินชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ วิลาทายโย วิลาโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจินชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิลาทายโย วิลาโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหมจะมหาเทวาสัพเพยะขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภังภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจินชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยะขาปลายันติ